สวัสดีครับอยู่กับผม Nuiq คิว เอ็กซ์ เช็คได้นะครับ วันนี้มาทำคลิปให้ของไอ้ที่มันล้อผมมาโคปืนนะครับ คืออัมสกายไลน์นะผมหาคลิปแป๊บนึง
ได้ละ
นี่ครับคือคลิปนี้นะ แล้วผมมาโคปืนนะ เนี่ยผมโดดมาปุ๊บเนี่ย กินยาปุ๊บเนี่ย ดูดูเมาส์ผมดิ
นี่ก็มีครับไอ้เหี้ย
สะบัด แล้วคลิปสองคลิปนี้ครับ
โคตรเวอร์ยามช็อตในแอม
ไหนวะ นี่นี่เออ
ครับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิงให้ร้องเลยมา
ผมเปิดเป้าโหดช็อตนี้เป้าโหด
ปรับเป้าโหดแล้วมา มา
เป้าโหดอีกแล้ว
เออ
เป้าโหดอีกแล้ว เนี่ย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  เนี่ยเลี้ยง
อันนี้มีคลิปครับอันนี้มีคลิปเลย
อันนี้คือโหดจัดเลยนะ
เดี๋ยวดู
เอาตั้งแต่ปรับเป้า
ก็จะได้เลิกร้องว่ากูยิง
อันนี้ก็แดงถึงเป็นนะ
อันนี้ก็มีนะ อันนี้ก็มี
โอ้อะไรตั้งก็ไม่ติด
เอาแค่ช็อตนี้พอๆนะครับ
อันนี้เอาไหมคลิปนี้เอาไหม
ถือว่าสงสารน้องมันนะครับ
หมดอ่ะ
แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ